Hello guys, welcome to
Apex Legends.
Let's Play.
อย่าเลียบชิบหายเลยเหี้ยคุยกับพวกมึงเนี่ย
ดังอยู่ไหม
ไม่ดังนะครับ
ไม่
ไม่ดังได้ไงวะ
เอ้าไอ้สัตว์ดีแล้ว คุยอะไร
เข้าไงวะไหนบอกแกไม่อยากให้ดังแล้วก็บอกไม่ดัง
ฮะ มึงเอาไงมึงเอาไงมึงมา
กูพนันเลยกูพนันเลยใครพนันกับกูบ้าง
กูให้ฟัง
พนันอะไรครับ
ว่ากูบัก ใช่กูบักกูบักเอ้ยไม่บักไม่บักไม่บัก
หลายรอบแล้วมึงไอ้เหี้ย
พัดลมมึงเบาไง
เบาเฮียอะไรเบอร์3
ไอ้ที่ได้ยินนะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้เสียงพัดลมโน้ตบุ๊กกูนะกูพัดลมโน้ตบุ๊กจ่อ ที่ได้ยินกันนะพัดลมโน้ตบุ๊กเลย แล้วกูปิดเสียงเกมไว้หนึ่ง
เป็นที่ฟาร์ เป็นลอน
พวกปากกันดิพวกโง่ไอ้
บาร์เรือเซเว่น
นนท์มึงเข้า
ขอเสียงคนโง่หน่อย
เอา
เอาเดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ฉีดปากแม่งไอ้เหี้ยดับกลิ่นคาวไป
กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อวอดก้าไม่ใช่วอดก้าเหล้าขาวอย่างเนาะ
เอทานอลหรือ อะไรวะอีกอันอะไรวะ
สุราเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาท
แล้วไง
แล้วไง
แล้วไงไม่มีเหล้ากู
แล้วไง
บอกเฉยๆเผื่อ
ก็บวกต่อยมึงอยู่เนี่ยเอ้ยกูก็ต่อยชนะมึงบวกชนะมึงอยู่เลย
ไอ้เหี้ยนี่แก
ไม่อยากให้มันเป็นทะเลาะวิวาทเลยคนไทยด้วยกัน
ไอ้ตะกูสองตัวก่อแตกหนึ่ง
ไหนวะ
กระแฟดออกไปฝั่งซ้ายมึงขวามึงซ้ายมึงขวามึง
เดี๋ยวละ เหี้ยโดนทุกนัดเลย มันยิงโดนทุกนัดเลยอ่ะ นน
โอ้ยไอ้เร็วๆหน่อยไอ้เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับไอ้
เร็วๆหน่อยครับไอ้
ไม่เกาะไอ้ไม่เกาะไอ้ไม่เกาะ
เฮ้ย
วิ่งเข้าไปกลับบ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
บัง
โอ้โห
ไอ้มันหยุดมันอยู่นี่มันกำลังจะเข้าประตูนี้ไอ้ล็อกประตูนี้ไว้แค่ล็อกประตูนี้ไอ้
เอา
มันอยู่ในนี้ไอ้มันอยู่ในนี้มันอยู่ข้างหน้ามึงฝั่ง
ไอ้เหี้ยกูล็อกมาไม่ทัน โอ้ยสวย
สวย ชุบหมอก่อน
เดี๋ยวกูชุบมึงต่อ
ไม่อยากชุบกูไม่อยากให้มึงชุบกู
กูกดออกได้นะตอนเนี้ย
ไม่โคโรนา
โคโรนาเหี้ย
เฮียหมอมัน กูเหยียดหมอแม่งสกปรกไอ้เหี้ย
เอ้า
ไป
เป็นเหี้ยอะไร
รักษาคนมาไปรักษาคนมาก็ติดโคโรนา
มันเกี่ยวไหม
เกี่ยวแค่กูเหยียดหมอว่ะ
โอ้มึงแค่เหยียดไงไอสัตว์
อีกแมนสมัยเนาะ
กูมีว้าวขี้
ครับ
เอาขี้ก็
ครับ มึงก็เก็บสี
มันไกลเครียดเดินไม่ได้เราไม่ได้เดินหรอกไอ้ตอนนี้
อยู่ไหนวะขนาดไหนวะ
แล้วจะตายเร็วๆนี้
โอ้ โหโอเคไปละ ทิ้ง
เฮ้ยไม่มีไรเว้ยไม่มีไรเว้ย
มึงไม่ใช่ไลท์
กูใช้
เรื่องของมึง
คนอยู่ตรงนั้นแหละแต่กูไม่มีปืนแล้ว
เอ้ยคนเป็นตัวเป็นเลย
ตรงไหน
กูบอกมี
นั่นไง
เอ้ยมันโอ้โหแม่งคุณติด
เฮ้ยเกาะม่วงไอ้เหี้ย Pathfinder เกาะม่วง
ยิงโดนด้วยเหรอ
เฮ้ยกูขอสักอย่างอ่ะมีอะไรไหม
เอาอะไร
เอากระสุนน่ะ Heavy Mega Light
ไม่มี
กูไม่ใช้ทั้งคู่อะ
ใช่มึงใช้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเข้าไปไม่ได้จริง
ไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้
หลุด
ลูดก่อน
หลุด
วู้
หลุดมันให้หมด หลุดมันโอ๊ยไลท์
ใช่มันคือไลท์เว้ย
เอฟวี่มั้งไอ้ควาย
เฮฟวี่ไอ้เหี้ยกูเห็น
เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยคน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนปิง
หลอนยาเหี้ย
มันวิ่งมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะ
วิ่งไปนู่น
ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้ย thank you ไอ้เหี้ย
คนมองกูเขินว่ะ
นั่นไอ้สัตว์ <laughs> จริงด้วย
เอ้ยดาว
สวย
กว่า พาร์ทอยู่ตรงนั้นพาร์ทไฟเดอร์พาร์ทไฟเดอร์พาร์ทไฟเดอร์เกาะม่วงเกาะ
Pathfinder เกาะม่วง
ก่อแตก
ม่วงเกาะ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 แตกเกาะแตกก็ไป 20
อย่าให้มีน้ำหมู
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่โดน
ตรงไหนวะ
มันไม่บวกหรอกมัน
โอ้ยอยู่นู่นไอ้เหี้ย
หนี
มัวแต่ finish อยู่
อ้าวแล้วเกาะทองไม่มีใครเอาไปวะ
มีเหรอกอดทอง
อ้าวไม่มี
มึงงงอะไร
กูงงเหมือนกัน
เอออะไรวะไม่มีโง่ ควาย
ไปเอาเฮฟวี่มาดิ
ปืนดีแล้ว
กูได้ พิษคีปเอามาเลย
จะบอกว่าไม่
ก็ดรอปมา
ไอ้อนาเตอร์บูบูออนไลน์
เอ้ยไอ้เจี๊ยตะเกียบนะ
Hey we are mo here
ไอ้พวกสุดคนไอ้ควาย
เนี่ยแค่ให้กูก็เลิกสนใจมึงแล้วเนี่ยกูไม่มีเหตุผลต้องสนใจมึงต่อไปละแค่นั้นเอง
วู้อ้าว <laughs> อยู่ดีๆก็ disconnected
เสียเวลาไหมไอ้เหี้ย ถ้ามึงและกู
มึงทำไปเพื่ออะไรวะ
คนเตะเหรอ
ก็มีคนเตะนะเยอะใครอะ
ดิฟ
เผื่อมีคนใช้นะครับ เย็ดแม่
โอ้โห
เฮฟวี่อยู่ไหนเนี่ยมันหายไปไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
กูดีฟแล้วไม่เหรอ คน
ไอเอาไปเปล่า
มันเข้าไปคนเข้าไป
ไอเหี้ยบัตรฮาวบัตรฮาว
เอาไปไหน
มันไม่รู้ตัวตนว่ากูมีอยู่จริง
เจ็บจัด
อุ๊ยเกาะ
ยิงสิโง่
ยิงแล้วเอาเหี้ยมันออกไปแล้ว
ตัวข้างล่างตัวข้างล่างโลตัวข้างล่างโลตัวข้างล่างโล เฮ้ยสองตัวเฮ้ยไม่ใช่
ดาว
ไอ้เหี้ยบัตรฮาวมาอีกโอ้ย เวโลแล้วเวโลแล้ว
โอ้ ยปืนเฮียอะไรกันตกแตก
เฮ้ยโลยังไงเกาะม่วงวะ
ไอ้สัตว์มันฮิว กูพูดเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วว่ามันโล
อ๋ออ๋อ ที่มันยิงโดนหัวอะกล้องตายเวทโง่
เหี้ยไอสัตว์บัตรฮาวมาเสือกควยแตกเรามาเต้นสู้โควิดกันเถอะ
พอง damage ยึด4 ทีวะครับ
ตาแรกเหรอเพิ่งเคยได้เยอะเหรอ
เอ้ยอะค้าง อะอะ อะ อะอะค้าง
เปิด skill
ค้าง
ควายก็เงียบไปดิค้าก็เงียบไปพูดเยอะ